อันหะดีษคอมิสมัสลาซูนหะดีษที่สามสิบห้า อันอบีฮุไรเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอลา รายงานจากอบีฮุไรเราะห์ ท่านได้พูดว่า กอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลได้พูดเอาไว้ว่า ท่านนบีได้เร่งได้กล่าวว่าเพื่อลาตะฮาซะดู พวกท่านอย่ามีกัน หึงซาซึ่งกันและกัน ลาตะฮาซะดูอย่าหาซากันอย่าหึงซากัน เราอยู่กันอย่าแต่มีมีการหึงซามึงหึงซากูกัน ต้องช่วยเหลือช่วยสนับสนุนกัน คนนี้ร่ำรวยคนนี้มีเงินคนนี้มีเบี้ยคนนี้มีทรัพย์มากๆเราอย่าไปหึงซาเขานบีสั่ง วะลาตานะอย่าชูและอย่าไปขึ้นราคาของ อย่าไปขึ้นราคาของ ป่าไม้เปลือยเขียนว่าได้คนนี้ มันขายของอยู่ มันขายของ ขายปลาอยู่โลยี่สิบบาท เราไปถึงเขาขายเขาชื่อตกลงกันแล้วอยู่ยี่สิบมาถึงเราเออขายกูได้ขายกูได้กูให้โลยี่สิบห้า อันนี้ตานายาชู ไปขึ้นราคาของ ขึ้นนะ ไปขึ้นราคาของ แบบอะไรอ่ะ เขาขาย ยาง ยางของเปลือนเขาขายโลนึงนั้นยี่สิบยี่สิบยี่สิบ มาถึงเราขายกูขายกูขายกูเอามาให้กูกูให้ยี่สิบเอ็ดให้ยี่สิบสอง เขาตกลงกันแล้วถ้าเขาไม่ตกลงที่ไม่ปลื้อ แต่ถ้าเขาตกลงกันแล้วนั้นเราไปขึ้นราคาเขาทำให้เพื่อน เสียใจอย่าทำพนันนบีบอกว่า อย่าขึ้นราคาของ เขาตกลงกันแล้วก็ยึดซื้อกันแล้ว เราไปเที่ยวขึ้นราคา บอกว่าขายกูขายกูกูให้คืนอันนี้ไม่ได้ เวลาตาบ้าว่าดูอย่าจะโกรธกันนบีบอกว่า อะไรที่ไหนจะโกรธกัน ต้องอดทนต้องซอบาอย่าจะโกรธกัน ผิดกันไปมั่งขอโทษกันอย่าจะโกรธกัน เวลาตาดาบารูอย่าพลังให้ พลังให้ก็แสดงว่าไม่พอใจกันนะ พอพอพออะไรก็พลังให้กัน อย่าอย่าเป็นเป็นอย่าพลังให้ซึ่งกันและกัน วะลายาเบียบะดุกุมอาลาบัยอีบะดินยาคายอันนี้ยาคาย บะดุกุมส่วนหนึ่งของสู้เจ้านั้น อาลาบัยอีบะดินบนการขายของผู้อื่น บนการขายของอีกส่วนหนึ่ง ไอ้นี้ผิดกันโดยแต่เดียว ไอ้ตานายาชูนี่ขึ้นราคาให้ ไอ้นี่ขาย สินเขาขาย ก็ใกล้ราคา ลูหนึ่งสามสิบบาทมาจากนั้น เราไปจึงแรงว่าดีๆเอาของผมนี่ผมใกล้ราคาให้กับตึง ของเหมือนกัน ก็ใกล้ราคาลูสามสิบลูกไม้นี้ เอาของผมนี่ลูยี่สิบห้าพอ ลูยี่สิบแปดใกล้ให้กับตึง เอาไปเลยจะอยากอยากซื้อของคุณนุ่ม นี่เขาตกลงที่ซื้อกันแล้ว เขาตกลงซื้อขายกันแล้วเราไปขายบุญผู้อื่น ไปให้ราคาถูกแก่เขา ทำแบบนั้นไม่ได้นบีว่าทำให้เพื่อนเสียใจ ว่ากูนูจงมีในพวกสุยาต่างหลายอิบาดัลลอฮ์ให้เป็นบ่าวของอัลลอฮ์กัน ต้องให้มีความเสมอภาคทุกๆคนเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ต่างเป็นพวกสู้จงเป็นบ่าวอัลลอฮ์นั้น อีกว่านั้นเป็นพี่น้องกัน จงเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ ทุกๆคนเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ให้เป็นพี่น้องกันให้นับว่าเป็นพี่น้องซึ่งกันและกัน อันมุสลิมุอาคนมุสลิมีท่านนบีว่า คนมุสลิมนั้นจะต้องเป็นพี่น้องกับมุสลิม ทุกคนแหละ มุสลิมถือว่าเป็นพี่น้องกัน อันมุสลิมอาคนมุสลิมคนมุสลิมเป็นพี่น้องของมุสลิม ลายัซลิมูอย่ามีการอาธรรม อย่ามีการซอลิม อย่ามีการ ซอลิมนี่อย่ามีการโกงอย่ามีการช่อโกงปริ้น อาธรรมอย่ามีการอาธรรมถึงกันและกัน วะลายักซุลูและอย่าเหยียดย่ามกัน อย่าเฮหน้ากันอย่าเหยียดย่ามกันลายักซุลูนี่ อย่าเที่ยวเหยียดย่ามมึงเหยียดย่ามกู เฮหน้ามึงเฮหน้ากูอย่าทำกันแบบนั้น ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเราเป็นมุสลิมกัน ใครที่ว่าอ่อนแอเราก็ต้องช่วยเหลือกัน อย่าเหยียดย่ามกัน ว่าลายักซิบูอย่าหลอกลวงกันนบีว่า อย่าเที่ยวกู้ฮอกกัน พูดได้พูดให้จริงๆพี่น้องมุสลิมต่อมุสลิม อย่าเที่ยวขี้ฮอก ให้เพื่อนฟัง อย่าอย่าแย่งขี้ฮอก อย่าแย่งไม่จริง ว่าลายากิรูฮู ยากิรูก็อย่าให้ความต้อยต่ำแก่ผู้อื่น อย่าเหยียดย่ำ ใครๆว่าลายักซูลูแก่พ้นมาแล้ว อย่าให้ความต้อยต่ำอย่าให้ความเหยียดย่ำแก่ผู้อื่นนบีว่า อัตตักว่าการกลัวอัลลอฮ์ฮาฮูนาอยู่ที่ตรงนี้ การตักวาการกลัวอัลลอฮ์นั้นฮาฮุนาอยู่ที่นี้นบีว่า คำว่าอยู่ที่ตรงนี้ว่าอยู่ชีรูนบีชี อิลาซดรีนบีชีไปแค่อกของท่าน เพราะแกว่าการกลัวอัลลอฮ์อยู่ที่นี่ คำว่าอยู่ที่นี้นบีชายนิ้วของแกชี้ไปแค่อกของแก ซาลาซามารอดินแกพูดสามครั้ง อัตตักวาฮาฮุนา อัตตักวาฮาฮุนาอัตตักวาฮาฮุนา อ่าการยำเกรงกับอัลลอฮ์นบีชี้ไปอยู่ที่อกนี่นบีว่า อันนี้การกลัวอัลลอฮ์อยู่ที่ตรงนี้นบีแรงสามครั้ง บิฮัสบิมรีอินมินัชรีพอเพียงแล้วแก บุคคลเหล่านี้นบีว่า บิฮัสบีฮัสบีนี่พอเพียงแล้ว อิมรีฮินอิมรีอินแกบุคคลนี้ พอเพียงแล้วบุคคลเหล่านี้ มินัชรีในการที่ถือว่าคนนั้นเป็นคนชั่ว พอเพียงแล้วบุคคลนั้นเป็นเขาเป็นคนชั่ว อายะกิรออาคอฮุนมิสมุสลิมา ในการที่เขานั้นเหยียดย่ามกับพี่น้องมุสลิมด้วยกัน ในการที่เขาเป็นผู้ที่ว่าเหยียดย่าม เฮน่าเหยียดย่ามกับพี่น้องมุสลิม ถ้าเราเหยียดย่ามพี่น้องมุสลิมก็เราถือว่าเรานั้นเป็นคนชั่วแล้ว พอเพียงแล้วถือว่าเราเป็นคนชั่วแล้ว กุลมุสลิมีกุลลุนมุสลิมีอาลันมุสลิมี ท่านนบีบอกว่าทุกๆคนมุสลิมเรานี้ อาลันมุสลิมีบนคนมุสลิมด้วยกันนั้นฮารอมุนดามูฮารามเลือดของเขา เราจึงทำเลือดเขาให้ยาง ให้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 เลือดไหลให้เลือดผลัดดิน โดยการที่เราไปแทงเขายิงเขา ไม่ได้มุสลิมต่อมุสลิม ฮารัมที่ทำให้เลือดของเขาไหล ว่ามาลูฮูและทรัพย์ของเขา ไปเที่ยวช่อเที่ยวปลิ้นไปกินทรัพย์ของเขาไม่ได้ มุสลิมต่อมุสลิมนั้น อย่าไปทำ อย่าไปฝ่าฝืนอย่าไปละเมิดกับทรัพย์ของผู้อื่น ว่าอิดดูฮูและ ความอายของเขา นี่อย่าทำให้เขาอายคุณนำหน้าของเขา อิดดูนี่แปลว่านำหน้าอย่าทำให้เขาเสียนำหน้า อย่าทำให้เขาอายคุณพี่น้องมุสลิมต่อมุสลิมนั้น เราว่าฮูมุสลิมและบันทึกด้วยท่านอิหมัมมุสลิม